สวัสดีครับ พบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและเสริมสร้างชีวิตของเรา พี่น้องครับ วันนี้ผมมีพระคำหนึ่งตอนที่จะมาหนุนใจเรา มาดูกันว่าผมมีพระคำอะไรมาฝากเราครับ
พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัยมาแล้ว และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราหวังในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก
ผู้เขียนพระธรรมตอนนี้คืออาจารย์เปาโลนะครับ เส้นทางชีวิตการรับใช้ของท่านนั้น ไม่ได้ราบรื่นและก็สวยงามเสมอไป แม้ท่านจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่อุทิศตัวในการรับใช้พระเจ้าอย่างมากมายนะครับ แต่เราพบความจริงหนึ่งว่าตลอดชีวิตของท่านนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหา และก็มีความทุกข์ยากลำบากมากมายหลายอย่างที่ท่านจะต้องพบเจอ ท่านจะต้องเจอกับ เรือล่มกลางทะเลใหญ่ ท่านจะต้องติดคุกท่านจะต้องเจอกับเหตุการณ์การจลาจลที่คนคิดจะเอาชีวิตของท่าน และในเหตุการณ์อีกหลายๆครั้ง ท่านเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในเหตุการณ์เหล่านั้น พี่น้องครับ ในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้น อาจารย์เปาโลเองก็ได้พบว่าท่านได้มีความเชื่อ ท่านได้เห็นพระพร ท่านได้เห็นพระคุณและความรักมากมายของพระเจ้าในชีวิตของท่าน เราได้เห็นถ้อยคำแห่งความเชื่อ ถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจ ถ้อยคำแห่งการขอบพระคุณผ่านจดหมายฝากแต่ละเล่มที่ท่านได้เขียนขึ้น และพี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้ที่เราได้อ่านไปนะครับ เป็นพระธรรมอีกตอนหนึ่งที่อาจารย์เปาโลเองได้เขียนถึงความจริงที่ท่านได้พบว่า ในเหตุการณ์ในความทุกข์ยากลำบากในหลายๆครั้ง พระเจ้าทรงนำท่าน พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับท่าน ที่ผ่านมาพระเจ้าทรงนำท่านมาแล้วอย่างไร วันนี้พระเจ้าก็ยังคงจะนำท่านต่อไปอย่างนั้น และท่านก็ยังจะเชื่อว่าในวันต่อไปในวันข้างหน้า พระเจ้าที่ท่านเชื่อนั้น ก็จะยังคงนำท่านต่อไปอีก เหมือนอย่างที่เคย พี่น้องครับ เราในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราเคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน พระเจ้าทรงนำเราผ่านเรื่องราวร้ายๆ เหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านมาไหมครับ ผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อย เราทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงตอบเรา พระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา พระเจ้าทรงนำเราเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ในพระธรรมตอนนี้ พี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าทรงเคยนำเราใน โอกาสที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา วันนี้เรายังคงเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าจะยังนำเราต่อไปเหมือนอย่างที่ผ่านมา และพระเจ้าก็จะยังนำเราต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราผ่านพระธรรมตอนนี้ ในหลายเหตุการณ์ในหลายๆครั้งในชีวิตของเราวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางเรา อาจจะทำให้บางคนมีคำถาม หรือว่าสงสัยได้ว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาพระเจ้าช่วยเหลือเรา แต่ในวันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นท่ามกลางเรา ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะยังไม่ตอบหรือว่าพระเจ้าจะยังคงเงียบไปสำหรับชีวิตของเรา แต่พี่น้องครับ เราเชื่อมั่นในพระวจนะคำของพระเจ้า อย่างที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราในพระธรรมตอนนี้ไหมครับ พระเจ้าของเรา เคยนำเรามาแล้วอย่างไร วันนี้พระเจ้าก็จะทรงอยู่กับเรา และนำเราต่อไปอย่างนั้น พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ที่ผ่านมาพระเจ้านำเรามาแล้วอย่างไร วันนี้พระเจ้าก็จะยังคงนำเราต่อไป และในวันข้างหน้าในอนาคตต่อไป พระเจ้าของเราก็จะคงอยู่กับเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต ในปัจจุบัน และในอนาคต พี่น้องครับวันนี้ เราอาจจะพบว่าการช่วยเหลือจากพระเจ้าเหมือนจะมาไม่ทันใจเรา แต่พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เคยมาสาย จงรอคอยพระเจ้าในเวลาของพระเจ้า การช่วยเหลือของพระองค์จะมาถึงเราในเวลาที่เหมาะสม ขอให้เรารักษาความเชื่อ และความไว้วางใจในพระเจ้า เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราผ่านพระธรรมในตอนนี้ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่าน ในสถานการณ์ในเหตุการณ์ในเวลานี้ เราทุกคนต้องการกำลังใจและการหนุนใจซึ่งกันและกัน ขอให้พระคัมภีร์ตอนนี้จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่จะหนุนใจเราให้มีกำลังมากขึ้นที่จะดำเนินชีวิตด้วยกันต่อไป เพื่อที่ฝ่าวิกฤตต่างๆ เพราะว่าพี่น้องครับพระเจ้าเคยนำเรามาแล้วอย่างไร วันนี้พระเจ้าก็จะนำเรา และในวันข้างหน้าวันต่อๆไปพระเจ้าจะอยู่ด้วยกับเราและนำเราต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ เชิญชวนพี่น้องนะครับ ร่วมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook ศูนย์ประกาศก้าวต่อไปนะครับ หากท่านใดได้รับพระพร พี่น้องสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ